น้ำของมาม่าโอเคเขาทำมาพอดีมากเลย ขนาดใส่น้ำเยอะแล้วเนี่ย น้ำยังเข้มข้นเลย หน้าตาเส้นนี่ เส้นเขาเหนียวนึบเหนียวหนึบ เมนูที่หาได้ในตู้เย็น มีกิมจิอยู่ แล้วก็มีมาม่า อันนี้ ไปซื้อเพราะว่าชอบ กิมจิและก็สาหร่าย ฉีกซองอุ่นเวฟ ตั้งเวลา น้ำเดือดเทน้ำร้อน กันแล้ว ใส่กิมจิลงไป ก็เทไก่ของเราลงไป อุ่นอีกรอบหนึ่ง ด้วยความเร่งด่วน ไมโครเวฟสะดวกสุด แล้วกินคู่กับสาหร่ายแผ่น กลัวร้อนไม่พอเลย เวฟเพิ่ม